สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของโด่งบันทึกไว้ไม่ให้ลืม Channel นะครับ วันนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจมานำเสนอเพื่อให้เราชาวไทยได้ภาคภูมิใจในบรรพบุรุษของเรานะครับ เราจะได้รักษาชาติบ้านเมือง ไว้ให้กับลูกหลานของเราสืบต่อไปตราบนานแสนนานนะครับ ถ้าอยากให้กำลังใจทีมงานโด่งบันทึกไว้ไม่ให้ลืม Channel นะครับ ถ้าจะกรุณากด Subscribe เมื่อดูแล้ว จะเป็นกำลังใจให้พวกเราอย่างยิ่งนะครับ ที่จะทำงานเพื่อจะสืบค้นข้อมูลดีๆมาบันทึกเอาไว้ให้กับผู้ปกครองและบุตรหลานเหลนโหลนของเราในอนาคตที่จะเข้ามาดูได้ ดูซ้ำ ดูย้อนได้ แล้วจะได้อิ่มเอมกับความดีของบรรพบุรุษไทย และพ่อแม่ปู่ย่าตายายในปัจจุบันที่เลี้ยงดูลูกหลานเป็นอย่างดีและตั้งใจจะให้เขาเป็นคนดีเพื่อรักษาพื้นแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองนี้ตราบนานแสนนานชั่วกาลปวสาน กดไลค์กดแชร์ยิ่งดีใหญ่นะครับ จะได้กระจายเรื่องราวดีๆ กดกระดิ่งเพื่อเตือนว่าเราจะมีเรื่องราวดีๆมาฝากกันอีกแล้ว วันนี้ผมนำเสนอเรื่องราวของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช พระมหากษัตริย์องค์ที่สามในราชวงศ์พระร่วงแห่งราชอาณาจักรสุโขทัยครับ เนื้อหาข้อมูลต่างๆเหล่านี้ต้องขอขอบพระคุณทุกแหล่งข้อมูลที่ได้ทำไว้ และผมก็นำมารวบรวมเรียบเรียง แล้วก็นำเสนอณที่นี้นะครับ พูดถึงพ่อขุนรามคำแหงมหาราชทรงเป็นพระราชโอรสของพ่อขุนศรีอินทราทิตกับพระนางเสือง ทรงมีพระนามเดิมว่าราม พระองค์ทรงขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่สามของอาณาจักรสุโขทัยตั้งแต่ปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง ต่อจากพ่อขุนบานเมืองซึ่งเป็นพระเชษฐาหรือพี่ชายนะครับ พ่อขุนรามคำแหงมหาราชทรงเป็นกษัตริย์นักรบครับที่มีพระปรีชาสามารถในด้านการทำศึกสงคราม ตั้งแต่ยังไม่ได้ครองราชย์เราจะเห็นได้จากเมื่อพระองค์มีพระชนมายุเพียง สิบเก้า พรรษาเท่านั้น พระองค์ได้เสด็จตามพระราชบิดาไปทำสงครามแย่งชิงเมืองตาก เมืองตากนะครับ ตออากอไก่ เมืองตากกับขุนสามชนเจ้าเมืองชอด และรบชนะขุนสามชน พระบิดาจึงเฉลิมพระนามให้ว่า รามคำแหง ถ้าอย่างนี้เนี่ยเราตีความหมายได้เลยจากตรงนี้นะครับ ว่าพระบิดานั้นทรงเห็นว่าพ่อขุนรามทรงมีความอาถรรพ์มุ่งมั่นกล้าหาญกำแหงหรือคำแหงที่จะตามเสด็จพ่อไปรบพุ่ง เรื่องนี้จึงเป็นการเฉลิมพระนามที่เหมาะสมอย่างยิ่งนะครับ พ่อขุนรามคำแหง เราได้ทราบรากศัพท์แล้วนะครับ พระราชกรณียกิจของพ่อขุนรามคำแหงนะครับ ในสมัยอาณาจักรสุโขทัยนั้น มีความเจริญรุ่งเรืองอย่างมากในสมัยของพ่อขุนรามคำแหงครับ เนื่องมาจากพระราชกรณียกิจในด้านต่างๆของพระองค์ ไม่ว่าจะเป็นด้านการเมืองการปกครอง พระองค์ทรงใช้รูปแบบการปกครองแบบพ่อปกครองลูก นั่นก็คือพระองค์ทรงดูแลเอาใจใส่ในสารทุกข์สุขดิบของราษฎรเหมือนพระองค์เป็นพ่อ ส่วนราษฎรหรือไพร่ฟ้าคือลูก เมื่อราษฎรมีเรื่องเดือดร้อนก็ให้มาสั่นกระดิ่งที่หน้าประตูวัง แล้วพระองค์ก็จะเสด็จออกมารับฟังเรื่องราวเพื่อทรงตัดสินปัญหาด้วยพระองค์เอง วาดภาพแล้วนึกภาพแล้ว ช่างเป็นบ้านเมืองที่อบอุ่นกระไรเช่นนี้นะครับ แล้วก็คงจะมีการจัดการปัญหาอย่างรวดเร็ว นะฮะ แล้วก็ให้ความยุติธรรมแก่ผู้ที่โดนกระทำข่มเหง และไม่ได้รับความยุติธรรมนะครับ บ้านเมืองอย่างนี้ก็เป็นบ้านเมืองที่เรายังคงต้องการนะครับ นอกจากนี้พ่อขุนรามคำแหงมหาราชทรงทำสงครามขยายอาณาเขตออกไปอย่างกว้างขวางมากกว่าพระมหากษัตริย์องค์ใดๆในสมัยสุโขทัยครับ ในด้านเศรษฐกิจนั้นพ่อขุนรามทรงโปรดให้สร้างทำนบกักเก็บน้ำที่เรียกว่า ทำนบ พระร่วง นี่คือ เรื่องราวที่หลายท่านไม่ทราบนะครับ ว่าเรื่องของ น้ำนั้น เป็นสิ่งที่พระมหากษัตริย์ของไทยเราได้ทรงเห็นความสำคัญ และได้ทรงพยายามที่จะให้ความรู้และ ให้การปลูกสร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาเพื่อไว้สำหรับประชาชนครับ ใช้กักเก็บน้ำใช้ในฤดูแล้ง นอกจากนี้พระองค์ทรงให้เสรีภาพแก่ประชาชนในการค้าขายได้อย่างมีอิสระเสรี ไม่มีการเก็บภาษีผ่านด่าน จากราษฎร ทำให้การค้าการขายขยายออกไปอย่างกว้างขวาง และทรงโปรดให้สร้างเตาเผาเครื่องสังกโลกเป็นจำนวนมาก เพื่อผลิตสินค้าออกไปขายยังดินแดนใกล้เคียง ในด้านศิลปวัฒนธรรมนั้นพระองค์ทรงประดิษฐ์ตัวอักษรไทยครับ ที่เรียกว่าลายสือไทย และได้มีการพัฒนามาเป็นลำดับจนถึงอักษรไทยในปัจจุบันนี้ ทำให้คนไทยมีอักษรไทยใช้มาจนถึงปัจจุบันในยุคดิจิตอลนี้ แต่คนไทยประเทศไทยก็ยังมี อักษรไทยใช้ของตัวเราเองครับ โดยโปรดให้จารึกเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆสมัยสุโขทัยลงบนศิลา เมื่อปีพศหนึ่งพั แปดร้อยยี่สิบหก เรียกว่าศิลาจารึกหลักที่หนึ่ง ศิลาจารึกหลักที่หนึ่งนะครับ พระขุนรามคำแหงมหาราชทรงเป็นผู้นำในการสร้างศรัทธาให้ประชาชนเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา พระองค์ทรงนิพนธ์พระสงฆ์นิกายเถรวาทลัทธิลังกาวงศ์จากเมืองนครศรีธรรมราชที่กลับมาจากลังกามาเผยแพร่เผยแผ่คำสอนทางพระพุทธศาสนาแก่ราษฎร ทำให้ชาวสุโขทัยเกิดความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาและแสดงออกมาในรูปแบบศิลปกรรมด้านต่างๆได้แก่การสร้างพระพุทธรูปวัดเจดีย์เหล่านี้เป็นต้นนะครับทำให้พระพุทธศาสนาวางรากฐานมั่นคงในอาณาจักรสุโขทัยจนกระทั่งกลายเป็นศาสนาประจำชาติไทยมาจนถึงปัจจุบันทุกวันนี้ครับ เคยสังเกตไหมครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังว่า มีภาพของธนบัตรหรือแบงค์ไทยเนี่ย มีภาพด้านหลัง ชนิดยี่สิบบาท ที่มีรูปของพระบรมราชานุสาวรีย์ของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชซึ่งประดิษฐานณบริเวณอุทยานประวัติศาสตร์จังหวัดสุโขทัย ซึ่งวันที่สิบเจ็ดมกราคมของทุกปีจะเป็นวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราชครับ นี่คือสิ่งที่หลายคนไม่ได้สังเกต ดังนั้นนะครับ ถือว่าพ่อขุนรามคำแหงนั้น ในช่วงเวลาที่เสวยราช ตั้งแต่ประมาณปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง ถึงประมาณปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบหนึ่ง รวมประมาณ สิบเก้า ปีครับ เป็นเรื่องที่พระองค์ได้ทรงสร้าง สิ่งดีงามฝากไว้ให้ผืนแผ่นดินไทยของเรา เรียกว่าเป็นคุณประโยชน์ อย่างประเมินค่ามิได้ ดังที่ได้เล่าให้ฟังเมื่อช่วงต้นนะครับ และแน่นอนครับว่าพ่อขุนรามคำแหงนั้นมีศิลาจารึก ที่ผมได้บอกไว้แล้วว่ามีหลักที่หนึ่งซึ่งปรากฏความดังนี้ผมเชื่อว่าใครหลายๆคนอาจจะอยากทราบข้อความนะครับ ว่าพระองค์ทรงให้จารึกสิ่งใดไว้บ้าง พระองค์ให้จารึกว่าขุนสามชนเจ้าเมืองชอดได้ยกทัพมาตีเมืองตาก ซึ่งอยู่ภายใต้การปกครองของสุโขทัย พ่อขุนศรีอินทราทิตจึงยกกองทัพ จากเมืองสุโขทัยไปป้องกันเมืองตากโดยมีพระรามราชโอรสซึ่งมีพระชนมายุสิบเก้าพรรษาไปด้วย การรบของทั้งสองฝ่ายได้ทำยุทธหัตถีหรือการรบบนหลังช้าง ในตอนแรกพ่อขุนศรีอินทราทิตเป็นฝ่ายเสียเปรียบ ช้างที่ประทับของพระองค์สู้กำลังข้าศึกไม่ได้ พระรามได้รีบใส่ช้างเข้าไปช่วยและสู้รบกับขุนสามชนจนได้ชัยชนะ ความกล้าหาญของพระรามในครั้งนี้ พ่อขุนศรีอินทราทิตจึงพระราชทานนามให้เป็นรามคำแหง ซึ่งหมายถึงรามผู้กล้าหาญเข้มแข็งในการรบ หลังจากศึกครั้งนี้ เข้าใจว่าฐานะทางการเมืองของสุโขทัยมีความมั่นคงเพิ่มขึ้น และคงมีการทำสงครามเพื่อขยายอาณาเขตสุโขทัยให้กว้างขวางออก ภายหลังที่พ่อขุนศรีอินทราทิตสิ้นพระชนม์ พ่อขุนบานเมืองราชโอรสองค์ใหญ่ได้ขึ้นครองราชย์ที่สุโขทัยสืบต่อมา ในสมัยนี้สุโขทัยได้ขยายอำนาจทางการเมืองด้วยการทำสงครามกับเมืองต่างๆ เช่นเดียวกับสมัยพ่อขุนศรีอินทราทิต โดยมีพระอนุชาคือพ่อขุนรามคำแหงเป็นแม่ทัพ ดังปรากฏข้อความในศิลาจารึกหลักที่หนึ่งว่า ได้ช้างได้งวงได้ปัว ได้นางได้เงิน ได้ทอง กูเอามาเวรแก่พ่อกู พ่อกูตายอย่างพี่กู กูพร่ำบำเรอแก่พี่กู ดังบำเรอแก่พ่อกู เมื่อพ่อขุนบานเมืองสิ้นพระชนม์ พ่อขุนรามคำแหงมหาราชได้ครองกรุงสุโขทัยสืบต่อมา การที่พระองค์เป็นกษัตริย์นักรบและนักปกครองที่มีความสามารถ อาณาเขตในสมัยของพระองค์จึงได้แผ่ขยายกว้างไกล จนได้รับการเทิดพระเกียรติด้วยพระนามว่า พ่อขุนรามคำแหงมหาราช และนี่คือเรื่องราวที่จะทำให้คนไทยชื่นใจครับ อย่าลืมนะครับ ให้กำลังใจทีมงานของเรากด Subscribe ต้องกราบขอบพระคุณครับ กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อเตือนว่าเราจะมีเนื้อหาดีๆมาให้ได้บันทึกไว้และชื่นฉ่ำใจกันต่อไป ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับ